ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับการอธิบายงานภาพพิมพ์ค่ะ ของวิชาทัศนศิลป์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ คำอธิบายงานให้นักเรียนศึกษางานภาพพิมพ์จากคลิปสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือเพิ่มเติมจาก Google YouTube และเลือกมาทำภาพพิมพ์โดยการใช้สีไม้หรือสีโปสเตอร์ในการทำภาพพิมพ์ก็ได้ค่ะ โดยหัวข้อเรื่องราวอะไรก็ได้ตามที่นักเรียนสนใจและอยากจะทำภาพพิมพ์เลยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างผลงานของภาพพิมพ์สีไม้และอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ในการทำภาพพิมพ์สีไม้นะคะ ก็จะมีสีไม้ กระดาษ วัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุสังเคราะห์ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างผลงานของภาพพิมพ์วัสดุธรรมชาตินะคะ โดยการใช้สีไม้ ก็จะมี 2 ตัวอย่างนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นภาพใบไม้หลากหลายชนิดนะคะ ภาพที่ 2 ก็จะเป็นรูปของผีเสื้อค่ะ ตัวอย่างภาพพิมพ์วัสดุสังเคราะห์ค่ะ โดยการใช้เหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ10นะคะ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างผลงานภาพพิมพ์สีโปสเตอร์และอุปกรณ์ค่ะ ก็อุปกรณ์นะคะ ในการทำภาพพิมพ์สีโปสเตอร์ก็จะมี 1 สีโปสเตอร์ 2 กระดาษ 3 วัสดุธรรมชาติ และ 4 วัสดุสังเคราะห์ค่ะ ตัวอย่างภาพพิมพ์วัสดุธรรมชาติโดยการใช้สีโปสเตอร์ค่ะ มีอยู่ 3 ตัวอย่างนะคะ ก็จะเกี่ยวกับดอกไม้ต้นไม้หมดเลย เพราะเป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ ทำตามที่นักเรียนสนใจอยากจะทำเลย ทำเหมือนตัวอย่างก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างภาพพิมพ์วัสดุสังเคราะห์โดยการใช้สีโปสเตอร์ค่ะ ก็จะมี 2 ตัวอย่างนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการทำภาพพิมพ์สีไม้และสีโปสเตอร์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการทำภาพพิมพ์สีไม้นะคะ ค่ะ เราก็จะนำใบไม้นะคะ มาใส่ไว้ตรงข้างหลังของกระดาษนะคะ แล้วก็ใช้สีไม้นะคะ ที่เราเลือกนะคะ ระบายลงไปเลยค่ะ ในการฝนสีไม้ลงไปนะคะ เราสามารถเลือกสีสันได้เลยนะคะ หรือเลือกใบไม้ที่เราเตรียมไว้ เอาไว้ในทิศทางไหนก็ได้นะคะ ลองออกแบบตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างก็จะทำเต็มกระดาษเลยนะคะ มีสีสันมากมายนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของภาพพิมพ์สีโปสเตอร์นะคะ อันดับแรกก็คือร่างภาพก่อนเลยค่ะ ในงานชิ้นนี้เราจะใช้ก้านกล้วยนะคะ ในการพิมพ์นะคะ ก็จะพิมพ์ตั้งแต่ ตะกร้าไปเลยนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะใช้สีอะไรนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ก็สามารถใช้หลากหลายสีได้เลยนะคะ ใส่ไปเต็มตะกร้าเลยค่ะ และตกแต่งด้วยใบไม้สีเขียวนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ภาพเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ค่ะสำหรับภาระงานชิ้นนี้นะคะ นักเรียนสามารถไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้นะคะ ใน Google หรือ YouTube ก็ได้นะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ นักเรียนสามารถใช้ได้ทั้งวัสดุธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ